นี่อะไร จะให้ขนมกินอ่ะ จะให้ขนมกินอ่ะ รักนะ เมื่อกี้แม่ไปนั่นมา อ่ะชำลากอ่ะรักนะ วีรบุรุษผู้กล้า
กำลังเป็นคลิปไวรัลในโซเชียลค่ะ เมื่อลีน่าจังขับรถผ่านรถทหารเลยนำขนมที่ซื้อมาแบ่งให้ทหารได้ทานกันค่ะ โดยลีน่าจังได้เปิดกระจกทักทหาร บอกช่วยจอดหน่อยแม่เอาขนมมาฝาก เมื่อกี้แม่ไปที่ชำรากมาจังหวัดตราด ก่อนจะบอกทหารว่ารักนะวีรบุรุษผู้กล้า
นี่อะไร จะให้ขนมกินอ่ะ จะให้ขนมกินอ่ะ ถ่ายหน่อยใช่ไหม อาถ่าย ลงมาเอาหน่อยแม่เดิน รักนะ เมื่อกี้แม่ไปนั่นมา ชำลากอ่ะจังหวัดตากเอาไปให้ตั้งเยอะเลย แม่ค้าที่ตลาดฝากเยอะเลยที่ วัดสวนมะม่วงจันทบุรีอ่ะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วกรุงเทพ รักนะ วีรบุรุษผู้กล้า
ก่อนหน้านี้ลีน่าจังได้เดินทางไกลจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพื่อเข้าเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือพลทหารธนพัฒน์หุยวัน ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิด ขณะปฏิบัติหน้าที่ โดยลีน่าจังได้ให้กำลังใจทหารที่ขาขาดด้วยการให้เงินทหารไปคนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
บริจาคให้น้องโดยตรงน้องจะได้ไปสร้างบ้านไปทำธุรกิจอะไรหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว ชื่อเล่นอะไรนะ
ชานนท์ค่ะ
ชานนท์ แม่ลีน่ามาเยี่ยมนะลูกนะ
ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อืม
อันนี้อีกคนหนึ่ง
อ๋อ
นี่
น้องตุนยาอยู่ค่ะ
อ่า
ออกจากห้องผ่าตัด
อ๋อ
แม่
ค่ะ
เป็นห่วงนะขับรถจากกรุงเทพตั้งแต่ตีหนึ่งเพิ่งมาถึงเนี่ย แม่ก็เลยเหนื่อยปีนี้หกสิบหกแล้วไง
ถ่ายรูปไว้ก่อนแม่
อืมยังสวยอยู่เลย
ถ่ายรูป
ฮะเดี๋ยว
อันนี้เลขสี่ครับ
มาเดี๋ยวแม่กดกดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เหนื่อย <laughs> แม่เหนื่อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ่อธนาคารอะไรพี่
ธนชาติ
ที ทีบี
ที ซีพี บี
ที ที บี
ที ที บี
ทหารไทยธนชาติ นี่ลูกน้องฉันก็เป็นทหารนะอยู่กระทรวงกลาโหมสิบเอกเหมือนกันเลย แต่ลูกน้องฉันทำตั้งสิบห้าปีนะ
สวัสดีนะคะ
ลูกเธอโชคดีแล้วนะ
โชคดี
อ่าบอกเบอร์มา
ห้าหนึ่งสาม
มาให้ฉันดู ห้าหนึ่งสาม แล้วก็สองสี่สอง หกสี่หกศูนย์ หกสี่หกศูนย์ อุ้ย มันกดผิดนี่ เดี๋ยวเอาใหม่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 ฉันเหนื่อยไงเพราะว่าฉันนั่งรถมาตั้งแต่ออกจากประตูน้ำตั้งแต่ตีหนึ่ง เอาใหม่พี่ ห้าหนึ่งสาม สองสี่สอง
หกสี่
หกสี่หกศูนย์ ฉันช่วยน้องหนึ่งหมื่นบาทเป็นเงินขวัญถุง เพื่อที่จะให้ชานนท์ไปทำธุรกิจต่อยอดให้เป็นร้อยล้านนะลูกรักนะ
นะอันนะลือจุดเรียกกีฬาก่อน
อ่า
น้องยกมือไหว้ค่ะน้อง
ให้น้องก่อน
อ่าอ่า
ยกมือไหว้
ขอให้หนู หลังจากหายเจ็บป่วยออกไปแล้วก็ไปทำธุรกิจนะลูกนะรวยเป็นร้อยล้านเลยลูกเงินเนี่ยเป็นเงินขวัญถุงที่แม่ลีน่าให้ลูกนะแล้วไปต่อยอดให้มันเป็นร้อยล้านนะลูกนะต้องสู้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ก่อนหน้านี้พลทหารธนพัฒน์ก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อว่าตนเพิ่งเข้ารับการเกณฑ์ทหารเมื่อปีที่แล้วนี่เองด้วยการอาสารับใช้ชาติเพราะอยากเป็นทหารพร้อมเล่าวินาทีเหยียบกับระเบิดว่าตนได้เริ่มภารกิจในการเข้าไปตรวจดูฐาน สี่ร้อย ทุ่นในประเทศฝั่งลาวแล้วก็กลับมาที่แยกตัววายภารกิจในวันนั้นมี สิบสี่ คนและคัดคน เจ็ด คนไปเดินลาดตระเวนกู้ระเบิดและหาข่าวช่วงที่เกิดเหตุเป็นการลาดตระเวนกลับฐานใกล้กับต้นพญาสัตบรรณตนได้เหยียบกับระเบิดวินาทีเหยียบระเบิดคนข้างหน้ากระเด็นคนข้างหลังกระเด็นส่วนตนกระเด็นไปด้านขวาระหว่างนั้นร้องเรียกบอกว่าโดนแล้วกอดขาตัวเองคลานหันไปเรียกผู้กองจ่าโอ๊ตแล้วก็กอดขาตัวเองคลานปืนก็อยู่บนตัวกางเกงขาดรุ่ย พลทหารธนพัฒน์บอกว่ากำลังใจตอนนี้ก็ปกติดีแต่ก็ยังปวดขาแต่มันก็ไม่มีขาส่วนตัวภาคภูมิใจกับการทำภารกิจแต่ละครั้งรู้สึกภูมิใจมาตลอดภาคภูมิใจในเครื่องแบบที่ใส่อยู่น้อยนักที่คนปกติจะได้มาอยู่ตรงจุดนี้
วันนั้นเจ็ดนายครับ ก็พากันกลับ เดินลาดตระเวนกลับ แต่ผมเป็นคนที่สี่ ช่วงกลางๆแล้วเกือบจะถึงต้นพญาสัตบรรณเลย ผมไปเหยียบก่อนคือชุดช่างเขาตรวจไม่เจอนะ มันน่าจะเป็นพลาสติก ทุ่นระเบิดพลาสติก ไม่เห็นครับช่วงนั้น แต่ตอนนั้นที่เหยียบนี่ผมมีสติหมดครับ มันร้อนลุกมันไฟเลยตรงขา แล้วก็กอดขาตัวเองแล้วก็ ตะโกนเรียกแล้วก็ไปปลุกจาเนตกับผู้กอง แล้วก็เรียกให้ผู้กองอุ้มผมออกไป ก็ผมสละมาแล้วครับสละจากครอบครัวมาแล้ว ก็ขวัญกำลังใจดีอยู่ครับมันมาด้วยกับภาคภูมิใจและเสียสละ เสียสละความส่วนตัวแล้วก็เสียสละ เวลา